สามสิบเก้าคนค่ะ ไปเลย โอ้ยโดนเหยียบ โอ้ย อาจจะไม่ผ่านนะเนี่ย คนโลโลแล้วน่ะ ไม่น่า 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 คนที่สามสิบห้าจากสามสิบเก้า เกือบ เกือบไม่ได้ผ่าน อุ้ย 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 น่ากลัว อุ้ย ไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่ แต่พอเล่นได้ อ้า ไปด้วยครับ ว้าผ่าน มีคนหล่น คนอื่นเขาหล่นเร็วอ่ะ วันนี้ วันนี้เล่นแป๊บเดียวเอง บางครั้งนี้เล่นนานมาก เพราะว่าไม่มีใครหล่น <laughs> แล้วเราก็หล่นเอง วันนี้แบบมีคนหล่นไปแล้ว หลายคน เราเลยแบบโชคดี เคียงผ่านไปแค่สองนาทีครึ่งก็มาด่านสามแล้วอะ ก็คือแบบ คงรู้นะว่าคนหล่นเยอะแค่ไหน อ่ะอันนี้กระโดดนะคะ มีไม้ อันบนมันจะหมุนไปแบบตามเข็ม อันล่างมันจะหมุนแบบ อ๋อ อันนี้ตามเข็มเหมือนกันทั้งคู่ ดังนั้นนะมันมีโอกาสที่จะแบบ หมุนเข็มสั้นเข็มยาวมาเจอกัน เล็กใหญ่มาเจอกัน ก็ต้องแบบดูให้ดีว่าอย่าให้มันซ้อนกันตอนโดด ก็มีโอกาสที่จะแพ้ ก็พยายามอยู่มุมที่ตัวเองถนัดนะคะ ถนัดมุมนี้ ง่ายกว่า เพราะว่ามันกดขึ้นแล้วก็โดด เขาดันเราทำไม สีเขียวมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต้องระวัง ไอ้อย่างเมื่อกี้คือแบบกระโดดมั่วมาก แต่ว่าแบบ มันบังไง ก็ต้องแบบยอม อันนี้หายไปแล้วห้าคนนะคะ แปดคนนะคะเอาออกอีกสอง
เปลี่ยนตำแหน่ง
อ่ะชนะเดี่ยวค่ะ ตอนนี้เหลือสิบสามคน รอบที่สี่ ดูซิว่าจะเป็นด่านอะไร ด่านนี้อีกละ <laughs> ทิปโทนะคะ ก็คือ มันจะเป็นแผ่นสีเหลืองๆ ถ้าเดินได้ก็จะเป็นเหลืองอ่อน ถ้าเดินไม่ได้ก็จะเป็นโบก็หล่นลงไป ต้องมาจุดที่จุดสตาร์ทใหม่ เอาเจ็ดคนนะคะ ครึ่งหนึ่ง มีสิบสามคน เอาเจ็ดคนก็หายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่มีใครยอมเดิน คือคือรอบนี้เอาแค่เจ็ดคนไงคะ คือถ้าใครหล่นนี่คือแบบ ก็คืออดไปแล้ว <laughs> ขอรีบไป <laughs> เกือบเกือบ ตื่นเต้นเอาเจ็ดคน Oh my gosh เออ ตื่นเต้นอะ <laughs> เจ็ดคน อ๋อ อันนี้วิ่งวิ่งไม่มีอะไร แต่แบบ คือจะวิ่งทันคนอื่นได้ยังไง ไม่ให้แบบโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยากเหมือนกัน โอกาสก็ ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ สูง ขอเอาแค่คนเดียวชนะเลิศ อันนี้เราต้องปรับมุมมองให้มันแบบเป็นแนวนี้อะค่ะ ให้ให้เชิดขึ้นจะได้เห็นว่าแบบ เอาละครับเอาละครับ มีโอกาสนะเนี่ย
แล้วจิ๊บไปกระโดดตรงกลาง เข้าใจจิ๊บไปเดินเข้าตรงกลาง เข้าใจ
กดผิดอ่ะ เกือบชนะแล้วว่าได้ที่สองอ่ะ